สวัสดีครับ On Hook Fishing ครับ วันนี้โอกาสดีนะครับ เราได้ออกมา test ปลากัน แต่ก็อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอย่างนี้ วันนี้แน่นอนครับ ต้องขอบคุณทางบริษัท พี เอส Group ด้วยครับ ที่ส่งคันเบ็ดมาให้เรา test กัน วันนี้จะเป็นคันเบ็ด Phoenix Daytona T-Rex ครับ คันหกฟุตแปดนะครับ สองท่อน weight สิบ ยี่สิบ ครับ เป็นคันราคาประหยัดนะครับ เหมาะสำหรับนักตกปลาที่อยากจะเริ่มต้นตีเหยื่อปลอม หรือว่าอยากได้คันทนๆเหนียวๆเอาไว้เอาไว้ใช้ เดี๋ยวผมจะเปิดมาให้ดูนะครับ บรรจุมาในซองมีสามสีครับ ทองแดงเงิน ส่วนคันที่ผมได้มาเป็นสีเงินนะครับ ด้ามก๊อกครับพุดเดิ้ล เนี่ยครับ เป็นคันสองท่อนครับ เหมาะกับการพกพานะครับ ง่ายๆ สะดวกสบายวันนี้นะครับ เราก็มาจับคู่กับรอก Blackdevil lucifer ct ครับ รอกตัวใหม่ของทาง Blackdevil นะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกบคู่กันนะครับ ในวันนี้มาลอง test กันเห็นนะครับ บ่ายที่เราจะมา test กันวันนี้ ปลาเป้าหมายคือจะเป็นช่อนกับกระพงนะครับ หลักๆจะเป็นปลาช่อนนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะมาใช้มา test วันนี้นะครับ คัน Daytona T-Rex ครับ weight สิบ ยี่สิบ เป็นคันสองท่อนนะครับ หกฟุตแปด จับคู่กับรอก Blackdevil lucifer ct ครับ รอบ เจ็ดจุดหนึ่ง ครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ เป็นเหยื่อปลายางจากค่าย พี เอส Group ครับ มีสองขนาดนะครับ ตัวเล็ก สองจุดห้า นิ้วนี่จะ สิบจุดแปด กรัมครับ กับ สามจุดห้า นิ้วนี่ สิบแปด กรัม วันนี้เราจะใช้ตัว สิบจุดแปด กรัมนะครับส่งเหยื่อได้ดีนะครับ สำหรับรอก Blackdevil lucifer ct สำหรับเหยื่อ สิบ กรัมนี่สบายๆเลยนะครับ ยังไม่มีฟู่เลยนะ ให้ดูเลยเนี่ยนิ้วปล่อยเลยเนี่ย เป็นไง แจ๋วไหม สุดยอดเลยนะครับ ตีแบบนี่ปล่อยนิ้วเลยนะนิ้วนี่ไม่ได้ลา สปูลไว้เลยนะ ตีชิวๆเลยนะครับสวนลม ส่วนคัน Daytona T-Rex สตาร์ทเหยื่อตั้งแต่ประมาณเจ็ดกรัมขึ้นมานะครับน่าจะโอเคกว่า เพราะว่า weight จะมีให้เลือกอยู่สิบ ยี่สิบกับสิบสอง ยี่สิบห้าครับ ค่อนข้างใหญ่ครับ โอเคครับตอนนี้ผมมายืนอีกมุมนึงนะนะมาลองกันดูเมื่อกี้เราตีสวนลมดูคราวนี้เราจะมาลองตีตามลมดู ว่าจะเป็นยังไงมั่ง หนวกเบอร์เดิม ริ้วเลยริบเลย โดนแล้วนะครับ คัน Daytona T-Rex นะครับสิบ ยี่สิบ ประกบคู่กับรอก Blackdevil lucifer ct ครับ มานะครับ
อยู่ไหน โอ้
อู้
ใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไปอีกที
โอเคขอบคุณครับเรียบร้อยแล้วนะ
โอ้ยไซส์สวยเลยอ่ะ
คัน Blackdevil ct
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ ชุ่มฉ่ำโอ้ย
โอเคครับสำเร็จแล้วนะครับ เหยื่อปลายางจวดนะครับของค่าย พี เอส Group นะครับ กับคัน Daytona T-Rex นะครับ ประกบคู่กับรอก Blackdevil lucifer ct โอเคสวยๆ